สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของข้าวโอ๊ตเลยค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวโอ๊ตเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บนะคะที่สำคัญนะคะ ให้เริ่มที่การเลือกซื้อก่อนเลยค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ให้เริ่มที่การเลือกซื้อก่อนเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้าวโอ๊ตที่เราเลือกซื้อสีต้องขาวนั่นเองค่ะ สีข้าวโอ๊ตต้องไม่ดำนะคะ จากนั้นนะคะ อย่างที่สองที่เราต้องดูนะคะ ก็คือวันเดือนปีที่ผลิตนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยสำคัญมากทีเดียวนะคะ ต้องเลือกที่ข้าวโอ๊ตใหม่ๆนะคะ และอย่างที่สามหรืออย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ต้องมีคำว่าข้าวโอ๊ตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ให้สังเกตที่ฉลากด้านหลังนี่แหละค่ะ ให้มีคำว่าข้าวโอ๊ตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแค่นี้ก็ผ่านแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จากนั้นนะคะ หลังจากเราเปิดใช้งานข้าวโอ๊ตนะคะ ให้เก็บในที่แห้งและพ้นจากแสงแดดค่ะ อันนี้ถือว่าผ่านและดีทีเดียวเลยนะคะ ข้าวโอ๊ตถุงนี้ของเจ๊กุ้งค่ะ แต่ถ้าทานไม่หมดนะคะ มีเคล็ดลับในการเก็บมาฝากค่ะ ให้ทำการไล่ลมออกจากถุงให้หมดนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราทานไม่หมดภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ลองวิธีของเจ๊กุ้งดูค่ะ ไล่ลมออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็หากล่องพลาสติกแบบนี้ละค่ะ ใส่ในกล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วปิดฝาให้สนิทอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ชั้นปกติค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีข้าวโอ๊ตใหม่ๆทานนะคะ สามารถเก็บได้นานถึงสามเดือนเลยค่ะ ลองดูนะคะ วิธีนี้เจ๊กุ้งใช้มาแล้วค่ะ ได้ผลดีทีเดียวเลยค่ะ ยังคงความใหม่ของข้าวโอ๊ตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ